บัดนี้วันที่ สามสิบ มีนาคม สองห้าหกแปด เป็นวันที่ แปดสิบเจ็ด ที่ข้าพเจ้านางสาวภัทรวดี บารมีนำ เฟซบุ๊กภัทรวดี บารมีนำ รหัส สามสองศูนย์ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลสุ อัตตาคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะ สุนันตุสังฆโมคทัง สักเคกเมจรุเป คิริสิขารตเต จันทิเลเควิมานี ทีเปรัตเทจคาเม ตลุวนาคหเนเทหะ วัตถุหิเขเต ภูมาจายันตุเทวาชลทรวิสเมยคคันธพนาคา ติชันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธโบเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกโลอยัมภทันตา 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 บทที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะ บทที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ บทที่สี่ บทสวดนมัสการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุกัง เอกะมะคะวา กังส สักเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัจจิง ปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกตาตุหิเทวตาเยปุเรนะสนิปิตาหุนติภควันตังทัสนายภิกขุสังคัญจะตะโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตถโหสิอายังโขภควาสเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัจจิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกตาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปิตาหุนติภควันตังทัสนายภิกขุสังคัญจะเยนุนะมยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกเมยามะสัอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคถาภาเสยยมติอัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะภะระวาปริโสสัมมันชิตังวาพาหังปสาเลยะปสาลิตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิเทตวาเอกมันตังอัจฉังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวะนิสมิงเทวกายาสมคตาอาคาตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิสังคันติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตตะภิกขโวสัมมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมังสุสารถิวะเนตานิคหิตวาอินทริยานิละขันติปันทิตาติ อัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีรังเชตวปริคังอินทขีรังโอหันตมเมชาเตจรันติสุทาวิมาราจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสนังคตาเสนะเตคมิสันติอปายภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกยังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยเปนะภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวเหสุงอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนัตถะสาธุกังมนสิกโรถะภวิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สีโลกมนุสกัสสามิยถภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคพลังปฏิหัตตาสมหิตาอุถูสีหาวะลาลีนาโลมหังสามิสัพพุโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปัสสนามา มะนาวิลาพิญโยปัจจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตัตโตอมตยิสัทธาสัพเกสเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเอต จะ อัตตปมะกะลุง สุตวาพุทธัสสะสาสนัง เตสัมปา ตุระหุญาณัง อมนุสสานะทัสสนัง อเปเกตถะมัทธขุง สหัสสัง อัฏฐสัตตลิง สตังเอเกสหัสสานัง อมนุสสานะมัทธสุง อเปเกนันตมัทธขุง ทิสาสัพพาปุตาหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะคิตวานะจักขุมา ตะโตอมตยิสัทธาสาวเนสเต สาวเกสนเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตตยิสามิคิราหิ อนุปุพโสต สะสหัสสาวยคาภุมากัปปิลวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกขมุงผนังสมิติงวนังชาสหัสสาเหมวตายขานานาตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทัมมนาภิกขมุงผนังสมิติงวนังสาตาคิราติสหัสสายขานานาตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาอภิกขมุงผนังสมิติงวนังอิเจเตโสราสสหัสสายขานานาตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกขมุงผนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายขานานาตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาอภิกขมุงผนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชาคหิโกเวปุรัสสานิเวสนัง พิญโยนางสัตตสหัสสังยขานังปยิรุปัสสติ กุมพิโลราชาคหิโกโสภาคสมิติงวนังปุริมันจัตทิสังราชายะทาตะรัตโถปสาสติ คันธพนังทิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสะพหาโวนชนะมามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทัมมนาภิกขมุงผนังสมิติงวนัง ทักขินันจัตทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติ กุมพันธนังทิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสะพหาโวนจนะมามหาภาลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจัตทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังทิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพหาโว อินทนามามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาอภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจัตทิสังราชากุเวโรตัมสาสติยะขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพหาโวอินทนามามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมัทิสังทัตตาลัทโถ ทักขิเนนะวิรุหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตโลเตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสาทันทรมานาอัฏฐสุวเนกปิลวัฏเวไตสัง มายาวิโนทาสาอาคูวัญจะ วัญจนิกาสถา มายากูเตนทุเวกินทุวิภูจะวิภูสโตสหะ จันทโนกามเสโถจะกินุมันทุนิมันทุจะอปนาโทอุมาปัญโยจะ เทวสุโตจะมาตลิ จิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพโลสุยวัชสา เอเตจัญเยจราชโนคันธภาสหราชุภิ โมทมานาภิกมุงปุนังสมิติงวนัง อาทคูนาสภา นาคาเวสาลาสหตัชกา กัมพลสตราอาคูปายาคาสหยติภิ ยามุนาทตาลัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวัณโนมหานาโคโสภาคาสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหสาหรันติ ทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนามัชฌปตา จิตราสุปันนาอิติเตสะนามัง อภยันตทานาคานาคราชานามาสิ สุปันนโตเขมกาสิพุทโธ สันหาหิวาจิหิปะหวายันตา นาคาสุปนาสารละมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา ภาตโลวาสาวเสเต อิทิมันโตยัสสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสา เวปจิตติสุจิตจะปะหาลาโทนมุจิสหะ สตัญจะปริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกา สันนหิตวา พระลิงเสนัง ลาหุพัทมุงปะคาขมุง สมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุง วรุณาวรุณาเทวาโสโมเจสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสถากายาสัพเพนะนัตตวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอาสมาจัตุเวยมา จันทสุปนิสาเทวา จันทมาคูปุรคิตา สุริยสุปนิสาเทวา สุริยมาคูปุรคิตา นักขันตานิปุรคิตวา อามาคูมันทวราหกา วสุนางวสโวเสโถสักโคปาคสุ ปุรินทโททัสเสเตทัสถากายาสัพเพนะนัตตวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุงปุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูสหภูเทวาชลมัคคิสิขาลิวะอาทิตกาจะโลชาจะอุมาปุปติภาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกา สุเลยะรุจิลาอาคู อาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทัสถากายาสพเพนะนัตตวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงปุนังสมิติงวนัง สมนามหาสมนามนุสามนุสตมา ขิทาปสุติกาอาคูอาคูมโนปสุติกา อัตโคหะระโยเทวายะ เยจะโลหิตวาสิโน ปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสถากายาสพเพนะนัตตวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโน โมทัมมานาภิกมุงปุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหะ โอทาตะไคหาปามุขาอาคูเทววิจักขณาสัทธามัตตาหารัคชา สมิสกาจยสัสสิโน ทะนะยังอาคาปัชชุโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนะนะตมนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโน โมทัมมานาภิกมุงภิกนังสมิติงวนัง เขมิยาติตายามากัตถกาจยสัสสิโน สัมพิตการามะเศรษฐาโชตินามาจะอาวสา นิมมานติโนอาคูอัฏฐคูปรนิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนะนะตมนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโน โมทัมมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สันเขเตเทวนิกายาสัพเพนะนะตมนิโน นามันวะเยนะอาคัจฉุง เยจันเยสติสาสหะปวุจชาติมะขีลังโอตะ โอคตินะมนาสวังทักเขโมคตรังนาคัง จันทวสิตาติตัง สพัมมาปรมัตโตจะปุตา อิทัมมโตสหะ สันนังกุมารโรติโสจะโสภคสมิติงวนัง สหัสสะพัมมโลกานังมหาพัมพิติทติ อุปปโนชุติมันโตปิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสธาอิสราอาคูปัญจะ ปัจเจกวัสสวัติโน เตสัญจะมัชฌะโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทชเวสพัมมะเก มาลเสนาภิกามิปัสสะกันหาสะมันทิยัง เอถาคันหาถาพันธทาราเคนะ พันธมัทุโว สมันตาปริวาเรถะมาโวมุนจิตถะโกจินัง อิติตัถะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิ ปานินาตละมะหัจจะสลังกตวนะเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวติ สังกุโทอสยังวเส ตัญจัสสะพังอภิญญาววกิตวานะจักขุมาตาโตอมตยิสัทธาสาวเกสเนรเต มาลเสนาภิกันตาเตวิชนาถภิกขโว เตจะอัตตปมะกลุสตวะพุทธศาสนัง วิตะลาเคหิปะกามุงเนสังโลมันปิอิชยุง สัพเพวิชิตสังฆามาพยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทที่แปด บทสวดธรรมจักรกัปปวัตตสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา พาราณสียังวิเหระเต อิสิปเตเนมิกทายเยตัตตะโคภควา ปัญจวัคคี วัคคีเยภิกขุอมเตสิ เทวเนภิกขเวอันตาปปชิเตนะนาเสวิจัพพายโยจายังกาเมสุกามะสุขันนิ กานุโยโคหิโนคาโมโปทุชนิโกอนาริโยอนัตตสันหิโต โยจายังอัตตกิละมะฐานุโยโคทุโขอนาริโยอนัตตสันหิโต เอเตเตภิกขเว อุโภ อันเต อนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณียนะกรณีอุปสมายะ อภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กัตตมาจัสสะภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จักขุกรณียนะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอายะเมวะอริโยอัจฉังคิโกมัคโคเสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาวะ อาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอยังโคสาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียนะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโคปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขา มรณปิทุกขังโสกปริ เทวะทุกขะโทมนัสสุปายาสปิทุกขาอปิเยหิสัมโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิชังลภัตติตัมปิทุกขังสังคิเตนะปัจจุปาทานขันธาทุกขาอิทังโคปนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภิกานันทิราคะสหคตาตตาตตา พินันทินีเสยติทางกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโคปนะภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยตัสสะเยวะตัณหายะเสสะ วิราคานิโยโทจาโคป ตินิจักโคมุตติอนาลายโยอิทังโคปนะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัจฉังคิโกมัคโคเสยติทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุปาทิยานังอุปาทิปัญญาอุปาทิวิชาอุปาทิอโลโกปฏิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายตเมภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุปาทิยานังอุปาทิปัญญาอุปาทิวิชาอุปาทิอโลโกปฏิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวปุเพอนันุสเตสุ ธัมเมสุจักขุงอุปาทิยานังอุปาทิปัญญาอุปาทิวิชาอุปาทิอโลโกอุปาทิอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุปาทิยานังอุปาทิปัญญาอุปาทิวิชาอุปาทิอโลโกอุปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตพันติเมภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุปาทิยานังอุปาทิปัญญาอุปาทิวิชาอุปาทิอโลโกอุปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทัยโย อริยสัจจังปหินันตเมภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุปาทิยานังอุปาทิปัญญาอุปาทิวิชาอุปาทิอโลโกอุปาทิอิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุปาทิยานังอุปาทิปัญญาอุปาทิวิชาอุปาทิอโลโกอุปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกตัมพิตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุปาทิยานังอุปาทิปัญญาอุปาทิวิชาอุปาทิอโลโกอุปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกตันติเมภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุปาทิยานังอุปาทิปัญญาอุปาทิวิชาอุปาทิอโลโกอุปาทิอิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสเตสุ ธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโข ปะทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภา เวตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโข ปะทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวะกีวัญจะเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสากาลังยถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมารเกสพัมมเกสัสสมณพรัมมณิยาปชายาสเทวมนุสายานุตรังสัมมาสัมพุทธิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงยะโตจะโขเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสากาลังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอะทาหังภิกขเว สเทวเกโลเกสมารเกสพัมมเกสัสสมณพรัมมณิยาปชายะสเทวมนุสายานุตรังสัมมาสัมพุทธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงญาณัญจะปนะเมทัสสนังอุตปาทิอุปา อะกุปาเมวิมุตติอายะมันติมาชาตินัตถิธานิปุณภโวติอิวะภโมจะภควาอัตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอมิส อามัสมิงจะปนะเวยากนัสมิงพัญญามเนอายสมโตโกธัญญสะวิรชังวิตมรังธัมมจักขุงปาทิยังกินจิสมุทยะธัมมังสัมพันตังนิโรธธัมมันติปวัตติเตจะภควตาธัมมจักเกภุมาเทวาสัทธมุสาเวสุงเอตัมภควตาภานาสิยังอิสิปเตเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปวัตติยังสมเนนวาพามเนนวาเทเวนวามาเลนวาพามนาวาเกนะจิวะโลกัสมินติภูมิมานังเทวนังสัทธังสวาจตุมหรติกาเทวาสัทธมุสาเวสุงจตุมหรติกานังเทวานังสัทธังสวาตาวติงสาเทวาสัทธมุสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสวายามาเทวาสัทธมุสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสวาตุสิตาเทวาสัทธมุสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสวานิมมานรติเทวาสัทธมุสาเวสุงนิมมานรตินังเทวานังสัทธังสวาปาละนิมิตตวสวัตติเทวาสัทธมุสาเวสุงปาละนิมิตตวสวัตตินังเทวาสัทธังสวาพัมมกายิกาเทวาสัทธมุสาเวสุงเอตัมภควตาภานาสิยังอิสิปเตเนมิกทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปวัตติยังสมเนนวาพัมมเนนวาเทเวนวา มาเรนะวา พะมุนาวา เกนะจิวาโลกัสมินติอิติหะ เตนะคะเทนะเตนะมุหุตเตนะยาวะพมโลกา สัทโธอัพพุคคัจฉิอายส ทะสะสหัสสีโลกธาตุ สังกัมปิสัมปกัมปิสัมภเวทิอปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโคภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกทัญโยอัญญาสิวัตโพโกทัญโยติอิติอิหังอายสมโตโกทัญญสะ อัญญาโกทัญโยเตวะนามังอโหสีติบทที่เก้า พุทธานุสติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา อะระหัง วิชาจนะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูนุตโรวิสธรรมสาริสัทธาเทวนุสนังพุทโธภควติบทที่สิบธรรมานุสติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนิโกปัจจังโยโพวิญโยหีติบทที่สิบเอ็ดสังฆานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสัมมิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทังจัตตาริปุริสยุคนิอัตถปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบสองสักกตวาสักกตวาโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวนุสานังพุทธเตชนะสุทินานาสันตุปตวาสัพเพทุกขาวุปสเมนตุเตสักกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปาลิลาหุปสมานังธัมมเตชนะสุทินานาสันตุปตวาสัพเพพยาวุปสเมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุนยังปาหุนยังสังฆเตชนะสุทินานาสันตุปตวาสัพเพโลคาวุปสเมนเตบทที่สิบสามพระคาถาชินบัญชรชยาสนาคตาพุทธาเจตวามาลังสมหานัง จตุสัจจาสพังละสังยิมิสุนรสภาตังหากทโยพุทธาอัจวิสินายกาสัพเพปิตามหังมัทเกติมุสลาสีเสปโต ปฏิติโตไมหังพุทเทธัมโมทวิโรจเนสังโฆปิโตไมหังอุเรสภะคุณาหาโลหะทะเยเมรุโทสาริปโตทักขิเนโกทัญโยภาสมิงโมคคโนตวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอุอาสุงอานันทลาหุลา กัสสโปจะมหานโมอุปสงค์วันโสตเกเกสโตปิสภาคัสเมนสุริยะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสปิโตมุนิปุคโลกุมารกัสสโปเถโรมเหสิจิปัตโกโสมหังอุปนิจังปฏิหาสิคุณากโลปุโนพริมาโคจะอุปามินาสีวลีเถระปัญจอิเมชตานักเตติกามะมะเสสาสิติมหาเทราวิชิตาชินาสาวกาเอตาสิติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสิเตชนะอังคมังคิสุสันทิตารัตนังปุโตอสิทักขิเนเมสุตกังชตคังวัตโตอสิวะเมคุณิมลกังขันธมุลปริยันตาอาตานาติยสุตกังอากาเสชทนังอสิเสสาภาคารสันทิตาชินานานาวสัญญุตาสัตตปลังกตาวาตาปิตาทิสันทิตาวิหารตุปทวาเสสาวิเทนตุอนันตินาเตสาวสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัจเจเลชินะปัชระมัชฌมิวิหารันตังมหิตเลสทาปนิตุมันสเพเตมหาปริสัสภาอิเจวมันโตสุขโตสุรคโถ ทินานุภาเวนะ ทิตุปัตถโว ธัมมานุภาเวนะ ทิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะ ทิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปริโตจารามิชินะปเทติ บทที่สิบสี่ บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหัสสะพามินิสาบนันตังคีรีขมะคาลังอุทิตโคเสนมาลังทานาทิธรรมทินาทิตวมุนินโทตันเตสะเตเชมังคลานิมาลติเลกมพิยุทิสัพพลติงโคลัมปนาลวมะขะมัทธยะขังคันติสันวิธินาทิตวมุนินโทตันเตสะเตเชมังคลานินาลาคิลิงสวลังติมัตภูตังทาวกิจักขมัสนิวสุธารุนันตังเมตัมปุเสกวิหินาทิตวมุนินโทตันเตสะเตเชมังคลานิอุกิตขะมหิหตาสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังกุลิมาละวันตังอิทธิวิสังกตมโนชิตวมุนินโทตันเตสะเตเชมังคลานิกัตวานะกัตพุลังอิวะคัปปินิยาจินยาทุวัจนังชนะกายมัชเชสันเตโสวินาชิตวมุนินโทตันเตสะเตเชมังคลานิ สัจจังวิหายะมติสัจจควาทเกตุงวาทาปิโลปิตมนังอติอันตภูตังปัญญาปฏิปิชติโตชิตวมุนินโทตันเตสะเตเชมังคลานินันโทปนันจุพุทธคังวิพุทังมหิทิงปุตเตนะเทระพุทธเกนะธรรมาปยันโตอิทุปเทสวิธินาชิตวมุนินโทตันเตสะเตเชมังคลานิทุกขหติติวิสเกนะสัจหันตังพามวิสิทธิมิติปิทาพุทธานังยานาคเทนะวิธินาชิตวมุนินโทตันเตสะเตเชมังคลานิเอตาปิพุทธยามังคละอัจฉคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันทีหิตวานะเนวะวิจานิสุปัตถวานิโมคังสุขังเสเมยนโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโทวิหิตายะสัพพปานินางปุริตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัสวัชเชนะโหตุเตชะมังคลัง ชยันโตปุริยามูเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยหิชยสุชมังคะเลอปาลชิตปาลังเกสีเสปโอคะเลปิสเกสัพพนังอาคปตโตปโมทเตสุนัขตังสุมังคลังสุปปตังสุมิตังสุขโนสุมุโตจะสุยิทังพัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิหิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานรพันตเทปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพเพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสัทธาสุทธิวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพเพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาสุทธิวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพเพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุทธิภวันตุเต บทที่สิบห้า ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีสุเปคะเลพุทธิคะเลตหิงตหิง ตาธรรมทานเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโรเตตะวิหารมันทะเลเทลาจะมัชฌานาวกาจภิกขโวสารามิกาธนปฏิปาสกาคามาจเทสานิคมาจะอิสลาสัปปานุภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาพุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสจชาตาทโวปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสักกรุนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทราจปุคลาสังโฆโหนตุสัมมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนพุทธิงสัปปาปุเนยามะธัมโมธัมเมอริยปวิชิเต ปะสันนาโหนตุ สัพเพปิ ปาณิโนพุทธศาสเน สัมมาทลังปเวชันโตกะเลเทโวปัสตุ วุฒิภาวยะสัตตานังสมิทธังเนตุเมธนิง มาตาปิตาจะอัตตลชังนิจจังรักขันติปุตตกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบหก เทวตาอุยชนะคาถาทุกขปตาจนิทุกขาพยปตาจนิพยาโสกปตาจิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจมิหิสัมปตังปุญญสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสยาทานังทันตุสัทธยาสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหนตุคาชันตุเทวตาคตาบทที่สิบเจ็ดสุมังคลคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติหันตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติหันตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติหันตุนิรันตรังสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกนันจะยังพลังหันตนันจะเตเชนะรักขังพุทธิสัพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกนันจะยังพลังหันตนันจะเตเชนะรักขังพุทธิสัพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตเชนะรักขังพุทธิสัพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตเชนะรักขังพุทธิสัพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตเชนะรักขังพุทธิสัพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตเชนะรักขังพุทธิสัพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตเชนะรักขังพุทธิสัพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตเชนะรักขังพุทธิสัพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานุภาพแห่งความเพียรอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอข้าพเจ้าเจริญทั้งโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตาเจ้าสีเหรียญเจ้าสีเหรียญพระโคแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งขึ้นให้เป็นด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ